สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้สำหรับราศีหรือลัคนากรกฎ นะคะ โอเค เร็วมากเลยนะคะ มาถึงเดือนสี่แล้วนะคะอ่าเพิ่งจะผ่านปีใหม่มาแป๊บๆเองเนาะความรู้สึกนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เดือนนี้เป็นเดือนที่มีเหตุการณ์ทางโหราศาสตร์ดวงดาวที่สำคัญเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ก็คือสองเหตุการณ์เลยนะคะ ก็คือ Eclipse นะคะ ในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ ยี่สิบ เมษายนมี Eclipse และ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปดาวพุธเดินถอยหลังหรือ Mercury Retrograde ด้วย อันเนี้ยมีโอกาสที่จะกระทบนะคะกับพวกเราพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก นะคะ เตือนเลยนะ ระวังทะเลาะกันนะคะ หรือเข้าใจกันผิดกับคนรักด้วย และเรื่องของการเงินที่อาจจะสะดุดได้นะคะ พยายามรักษา balance สมดุลในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดี เพราะว่าจะ overspend กันมาก เดือนนี้ใช้เงินกันเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวัง แต่ก็มีโชคนะไพ่ที่ได้นะคะไพ่แหวนเลย ring commitment การแต่งงานมั่นหมายตกลงคบหาดูใจกับใครบางคนก็ได้ หรือพบรักนะคะ แล้วก็ไพ่แบร์นะคะ หรือไพ่หมี เนาะตรงนี้เนี่ยถ้าสองใบนี้มาด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าดีมากเลย เพราะว่าไพ่หมีเนี่ยเป็นไพ่ที่แสดงออกถึง power and strength พละกำลังพลังความแข็งแกร่งนะคะ ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ดึงออกมาใช้ แต่อันนี้อาจจะหมายถึงสัญญาณเตือนภัยที่ว่าต้องระวังว่ามีโอกาสจะถูกหลอกใช้ได้เช่นเดียวกัน หรือเข้าไปอยู่ในเกม love game หรือเป็นเกมการการเมือง เกมการงาน เกมการเงินอะไรบางอย่างของใครก็ได้นะคะ แต่ถ้ามาสองใบคู่กันเนี่ยถือว่าดี เหมือนกับว่ามันมีพลังที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของความรัก หรือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของการตกลงเจรจากันสำเร็จได้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ชุดหลักกันว่าในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอทราบดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนากรกฎ ในเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้โปรดชี้แนะแนวทางนะคะ ได้โปรดชี้แนะแนวทางด้วย อืม กรกฎก่อนหน้านี้เจอมาแบบ จี๊ดมากนะคะ หลายคนเนี่ยโดนกลั่นแกล้งหรือโดนหลอก โดนโกง โดน หักหลัง นะคะ betray ทรยศ หักหลัง ลักษณะนี้ Two of Swords, Three of Swords, Two of Wands, Ten of Cups, the Tower, the Empress, Seven of Pentacles, Four of Pentacles, the World, and the Emperor. Wow พลังงานสวยมากเลยค่ะ Beautiful energy. Look at this. The Emperor มากับ The Empress นะคะ เพราะเราคู่กันนะ สองคนนี้ถ้ามาด้วยกันเนี่ย ถือว่ายิ่งใหญ่มาก เป็นพลังที่ครบทั้ง Divine Feminine และ Divine Masculine นะคะ พลังงานทั้ง เบื้องบนของทางเพศหญิงและเพศชายเลย คิดว่าน่าจะเป็น um, powerful couple นะคะ ก็คือเหมือนกับถ้าเราได้เจอหรือพบรักหรืออยู่กับใครเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นคู่ที่ยิ่งใหญ่ได้ หรือว่าเป็นพลังงานก็ได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักก็คือ ทำให้เราเนี่ยมีครบทั้งหยินและหยาง ด้านพลังงานเย็นพลังงานร้อน พลังงานของเพศชายและเพศหญิงเหมือนกับเราจะมีสมดุลที่ดีมากๆในเดือนนี้ มันครบอะพลังงานมันครบนะคะ มันทำให้เกิดเป็นความอุดมสมบูรณ์บางอย่างขึ้นนะคะ อาจารย์ขออนุญาตปิดไว้นิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวจะโดน กดนะคะของ YouTube คือมีโอกาสสูงมากนะคะที่จะเกิดการสิ้นสุดวัฏจักรบางอย่างเพื่อให้ได้เริ่มต้นในวัฏจักรใหม่นะคะที่ตอบโจทย์หรือว่าดีกว่า และวัฏจักรตรงนี้เนี่ยมีโอกาสสูงที่จะนำเราไปสู่อีกขั้นหรืออีกระดับหนึ่งนะคะในชีวิตของเรา แต่ว่าตอนนี้เนี่ย มีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของความก้าวหน้าหรือความอุดมสมบูรณ์บางอย่างที่รอเราอยู่ แต่เราต้องมองไปข้างหน้าคือพยายามอย่าย้อนกลับไปนะคะ ให้ไปต่อข้างหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานก็คือ คิดว่าในมือถือลูกโลกแล้วมองไปข้างหน้าบางคนอาจจะมีโชคเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ หรือว่างานประเภทออนไลน์โซเชียลมีเดียลักษณะนี้หรือเป็นทางเลือกที่ต้องเลือกระหว่างทางใดทางหนึ่งกับอีกทางหนึ่ง แต่ตอนนี้มีบางคนยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ คล้ายๆกับว่าติดอยู่ตรงนี้ ไปต่อไม่เป็นเลยอะเดินหน้าก็ไม่ถูกถอยหลังก็ไม่ได้เหมือนตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ยังงงอยู่ หรือว่าต้องต้องหาความกระจ่างให้เจอ ถ้าถ้าเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยในช่วงที่มี ดาวพุธเดินถอยหลังก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยไม่แนะนำนะคะ ให้ตัดสินใจเรื่องใหญ่อย่างเรื่องการงานการเงินการลงทุนหรืออะไรที่ต้องใช้เงินจำนวนมากซื้อของชิ้นใหญ่ หรือเรื่องความรักก็ตาม เพราะมีโอกาสจะตัดสินใจผิดพลาด บางอย่างอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้หรือกำลังจะเกิดก็ได้เป็นโป๊ะแตก the tower moment การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันหรือความจริงที่ปรากฏ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ค่อนข้างจะ sudden นะคะกระทันหันมาก ตรงนี้เนี่ยมันมีผลกับอารมณ์ความรู้สึกสภาพจิตใจของคุณ เพราะสามดาบเนี่ยบ่งบอกว่าเรารู้สึกผิดหวัง หรือรู้สึกเสียใจมากกับ การตัดสินใจที่ผิดพลาดในอดีตของเรา หรือว่ากับการกระทำของใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึก fail นะคะ ตรงนี้พยายามให้อภัยดีกว่า ให้อภัยให้อภัยทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมถึงให้อภัยตัวเราเองด้วย เพื่อที่เราจะได้ move on ไปข้างหน้า ชีวิตเราจะได้ไม่ต้องติดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ นะคะ มันมีสิบถ้วยรอเราอยู่ ถ้าเรา move on ได้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุขสมปรารถนาหรือว่ารู้สึกฟินอะรู้สึกว่า สิ่งที่ปรารถนาได้รับการเติมเต็ม คำอธิษฐานจิตได้รับการตอบรับ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าพึงพอใจมากๆ แต่อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่เราจะมองเห็นว่าเงินของเราเนี่ยมันไม่งอกงามอย่างที่เราคิด เหมือนเรารอคอยเงินหรือโอกาสบางอย่างอยู่นะคะ แล้วมันยังไม่ได้หรือว่าได้แต่ค่อยๆมากระปิดกระปรอย หรือรายได้เราตอนนี้ไม่ support กับรายจ่ายที่มันหนักหนาสาหัส มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อย หรือว่ารู้สึกว่าทำงานแล้วได้เงินเยอะก็จริง แต่ว่า มันไม่คุ้ม หรือทำงานแล้วได้เงินเยอะก็จริง แต่รู้สึกไม่มีความสุขกับการทำหมด passion อยากเปลี่ยน อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์ที่เราเจอนะคะ แต่อาจารย์จะบอกว่าหลายคนเนี่ยเดือนนี้เมษายนเนี่ยพยายามประหยัดหน่อย เพราะว่าเราจะ overspend มาก คือจะใช้จ่ายแบบอาจจะช็อตเงินในเดือนต่อไปหรือสิ้นสิ้นหรือภายท้ายเดือนอะเออมีโอกาสที่จะเกิดภาวะ shortage ในเรื่องของการเงินได้นะคะช็อตเงินนั่นเอง แต่ทีนี้เนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าถ้าเรารออีกสักหน่อยนะคะ หรือตั้งแต่นี้จนถึง ยี่สิบ เมษายนเนี่ยยังพอจะตัดสินใจเรื่องสำคัญได้อยู่ นะถ้าจำเป็นต้องตัดสินใจจริงๆก็ในช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยถ้าต้องทำก็ต้องทำใช่ไหมคะก็สวดชินบัญชาเออไม่ใช่นั่งสมาธิก่อนนะคะนั่งสมาธิก่อนและ อืมอาจจะรอให้ผ่านไปสักหนึ่งคืนถ้าถ้าเป็นไปได้นะถ้ามีเวลาเพื่อคิดตกผลึกให้ดีซะก่อนนะคะตอนนี้บางอย่างอาจจะต้องจบลงเป็นการจบที่เรียกได้ว่า เราอาจจะไม่เต็มใจสักเท่าไหร่แต่ มันจะทำให้เราไปโฟกัสเรื่องงานนะคะถ้าความสัมพันธ์กับใครที่ว่าจบลงไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันมันเกิดขึ้นเพื่อให้เราไปโฟกัสเต็มที่กับชีวิตของเราเองส่วนตัวเราเองในเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จในด้านอื่นๆแล้วเราจะเดินหน้าต่อหรือว่าออกจากอารมณ์ที่ไม่ดีหรือไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ไปสู่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขได้มากกว่า ออกจากน้ำที่ไม่สงบไปสู่น้ำที่นิ่งสงบกว่าจนได้นะคะก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องรอนานหรือว่าเกิดเป็นภาวะความเครียดความกังวลบางอย่างขึ้นแต่ว่าเราก็จะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะรอถ้าเกิดว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันดีกว่าอยู่ที่เดิมทั้งเรื่องงานและเรื่องความสัมพันธ์เลย แต่ทีนี้เนี่ยราชาถือดาบ เราต้องเป็นคนที่ being decisive คือตัดสินใจให้แน่วแน่ชัดเจนว่าเราจะเอายังไง เพื่อกำหนดล็อกเป้านะคะ ถ้าเรามั่นใจว่าเราต้องการอะไรหรืออะไรที่เหมาะกับเราจริงๆเนี่ย เราล็อกเป้าได้เนี่ย เราจะดึงดูดในสิ่งที่มันไม่สเปะสปะ ก็คือถ้าเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย เราจะดึงดูดสิ่งที่ผิดๆหรือคนที่ผิดๆเข้ามา แต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเหมาะกับอะไร เราต้องการอะไร เราจะดึงดูดอะไรเนี่ย มันจะไม่ค่อยพลาดสังเกตนะ ทีนี้ มันจะมีลักษณะของการอุปถัมภ์เกิดขึ้นด้วยในเดือนนี้ อาจจะเป็นการให้และรับพลังงานบางอย่างที่พอๆกัน ในเรื่องของพลังงานความรัก ในเรื่องของอ่า เขาเรียกว่าพลังงานในแง่ของการให้และการรับอะค่ะ ที่ไม่ถูกเอาเปรียบเสมอภาคลักษณะแบบนี้หรือการให้ความยุติธรรม การให้อภัย นะคะ หรือสมดุลบางอย่าง work and life balance นะคะ ชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัว หรือเป็นสมดุลในด้านรายรับรายจ่ายที่มันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นหรือไปโฟกัสให้ดีในเดือนนี้ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยช่วยเหลือหรือว่าให้พรเราอยู่นะ blessing ตรงนี้กำลังมา หลายคนนะคะ เกี่ยวข้องกับราศีพฤษภหรือราศีเมษนะคะ อืม Earth Energy ก็เด่นนะคะ อย่างเช่นมังกร กันย์ นะคะ พฤษภเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยตอนนี้ต้องระวังไมเกรนหรือปวดปวดศีรษะปวดหัวหรือรู้สึก คิดมากนะคะ เป็นความเครียดสะสมนะคะ รู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ยการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างเร่ง รีบหรือว่างานเยอะมากจะรู้สึกเหนื่อยๆเครียดๆในช่วงแรกนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือน แต่ว่าพอ กลางเดือนไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกโล่งขึ้น จะผ่านไปได้หรือเคลียร์งานให้เสร็จทันกำหนดนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราคิดมากหรือเป็นกังวลอยู่นะคะ ในเดือนนี้อย่างเช่น เรื่องของรายจ่ายหรือเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดูไม่แน่ไม่นอน เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ตอนนี้เนี่ย เราเองเนี่ยจะไปค้นพบพรสวรรค์บางอย่างในตัวเราที่ว่าเราอาจจะได้ดึงออกมาใช้อย่างเต็มที่ บางคนที่เพิ่งรู้ตัวนะคะว่าเรามีความสามารถด้านภาษาหรือในด้านการคิดคำนวณนะคะ หรือด้านใดๆก็ตามเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะได้ใช้มันนะคะ หรือการพูดคุยเจรจาติดต่อกับคนลักษณะแบบนี้ก็ได้ Pampering เดือนนี้เป็นเดือนที่เราจะเอาตัวเองมาก่อนมี first นะคะ ดูแลตัวเองให้ความสำคัญกับความสุข ของตัวเรามาเป็นอันดับต้นๆ เพราะปกติเนี่ยเรามักจะ แคร์ว่าคนอื่นจะอยู่ยังไง จะเป็นยังไง จะกินอะไรเหมือนให้ความสำคัญกับ คนอื่นมากกว่าตัวเราอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในเดือนนี้อาจารย์บอกเลยว่า เราจะกลับมาโฟกัสนะคะ ที่ตัวเราเองเป็นหลักด้วยนะ Angel of Balance เนี่ยพูดถึงเรื่องสมดุลนะคะ สมดุลก็มานางฟ้าแห่งสมดุลนะคะ มาช่วยเราเหมือนกับจัดการชีวิตเราให้มันกลับคืนสู่สมดุลให้ได้ เมื่อก่อนเราจะทำงานอย่างเดียวไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้กินข้าวให้ตรงเวลาหรือไม่ได้พักผ่อนให้เพียงพอ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ปรับสมดุลกลับคืนให้กับชีวิตคุณนะคะ ก็จะดีขึ้นชีวิตคนเราขาดสมดุลไม่ได้หรอกค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญ The Thinking Woman อาจจะมีความคิดที่ว่าวนเวียนนะคะ อย่าพยายามอย่าคิดวน เพราะว่าดูแล้วเราคิดเยอะเดือนนี้จะเต็มไปด้วยการใช้ความคิดนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เราไปเกี่ยวข้องที่ว่าเป็นคนที่ช่างคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะ Angel of Strength นางฟ้ามาให้พลังความแข็งแกร่งนะคะ กับเราให้ต่อสู้หรือว่าแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ให้ผ่านไปได้ด้วยดี มันมีเรื่องของความสุขนะคะ ความ มั่นคงบางอย่างนะที่เราจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ในเรื่องของความสุขที่นำไปสู่ความมั่นคงแบบนี้ก็ได้ และเราอาจจะอยากใช้เวลาโดยลำพังบางคนจะไปปฏิบัติธรรมถือศีลนะคะ หรือว่า นั่งสมาธิสวดมนต์หรือไปเที่ยวคนเดียวลักษณะแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ในเดือนนี้เนี่ย เนื่องจากมันมีเทศกาลเยอะก็คิดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะได้เจอกับญาติพี่น้อง แต่เราก็อาจจะอยากมีมุมส่วนตัวที่ว่าได้ปลีกวิเวกนะคะ ได้ใช้เวลา time alone ของเรา แต่ก็จะมีเรื่องของ inner peace ที่ขาดไม่ได้เลยเหมือน คล้ายๆกับเราเจอเรื่องมาเยอะอะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะฟื้นฟูสภาพร่างกายจิตใจเราเราเหมือนกับเราต้องการเวลาคิดตกผลึกในบางอย่าง เพราะก่อนหน้านี้เราโดนเจ้ากรรมนายเวรครอบงำดวงชะตา หรือคนที่พยายามจะเอารัดเอาเปรียบกลั่นแกล้งเราทุกวิธีทาง หรือเป็นลักษณะของอะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เราเราคิดว่าดวงเราตก แต่จริงๆอะดวงเราไม่ได้ตกหรอกแต่เหมือนไปเจอกับ หลุมอะเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ว่าทำให้เราร่วงลงไป อาจจะตกกระไดพลอยโจรไปเป็นรักซ้อนหรือมือที่สามของใครเข้า หรืออาจจะตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันมีอุบัติเหตุการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการเลิกราหรือการสูญเสียแบบ มีใครตายไปจากชีวิตเราอะไรแบบนี้ก็ได้ คือเรายังมีความเศร้าหมองหรือว่ามีความรู้สึกเหมือนกับผูกพันกับอดีตหรือเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ทีเนี้ย ความสุขมันอยู่ที่เราเลือกก็คือมันอยู่แค่เอื้อมนี้แล้วถ้าเรามองไปข้างหน้า พยายามเหมือนกับให้ปล่อยให้วัฏจักรเก่ามันจบลงเนี่ยเราจะได้มีความสุขกับปัจจุบันและอนาคตได้มากขึ้นนะคะอาจารย์พูดได้เพียงเท่านี้ ทีนี้ ไพ่ Healer of Thought ถึงเวลาทำความสะอาดชีวิตเรากำจัดสิ่งที่มันรก นะคะเก็บกวาดชีวิตเลยนะชำระล้างหรือ detox นะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ทุกเรื่องในใจเราก็ได้ไม่จำเป็นนะคะพยายามลืมไปบ้างก็ได้หรือว่า ให้อภัยไปนะคะเคลียร์ให้จบจบ เรื่องความรักเนี่ยหลายคนที่เจ็บปวดนะคะหรือว่ารู้สึก มีมีเหตุการณ์เกี่ยวกับการความขัดแย้งหรือความหวาดระแวงหึงหวงกันเกิดขึ้น หรือทำให้ทะเลาะกันแตกหักเลิกรากันไปก่อนหน้านี้ มีโอกาสที่ อาจจะได้กลับมาวนเวียนกันกับคนที่ถ้าเขาเป็นรักแท้เนี่ยยังไงก็ได้คืน แต่ว่าถ้าไม่ใช่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุด เพราะอันนี้ก็เหมือนกับ karmic love หรือว่าเป็นลักษณะ คู่กรรมนะคะที่พยายามจะ เข้ามาเพื่อสอนบทเรียนบางอย่างให้กับเรา ต้องดูว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยเป็น lesson นะคะบทเรียนหรือว่าเป็น blessing นะคะไม่เหมือนกันนะ คนบางคนเนี่ยเข้ามาเป็นเหมือนกับคำอวยพร คนบางคนเข้ามาเป็นเหมือนกับ เอาทุกข์มาให้อ่ะมาสอนบทเรียนแล้วก็จากไปและจากไปแบบไปแล้วไปรับด้วยนะ บางคนไม่กลับคืนนะคะ ก็ดูว่า ถ้าเราเจอเจ้ากรรมนายเวรถือว่าใช้กรรมหมด ก็สวม Converse แยกย้ายเราจะได้ไปเจอคู่ตัวจริงของเราสักทีนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเก้าดาบขึ้นมาเนี่ย หลายคนมีอาการนอนไม่หลับแนะนำคลิปนอนสมาธินะคะ เดี๋ยวฟังคลิปนี้จบอาจารย์ก็จะพูดถึงด้วยนะ ใช้สัญชาตญาณฟังเซนส์ของเราให้ดีว่าสัญชาตญาณเราว่ายังไง คนที่เข้ามาใหม่ในเดือนนี้เนี่ยต้องระวังคนมีเจ้าของหรือคนที่สวมหน้ากากปิดบังความจริง หรือคนขี้งกนะคะ เราเดินหน้าต่อถ้าเกิดเรารู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ใช่นะคะ ก็อย่าฝืน เพราะมันเซนส์ของเราอ่ะมันจะบอกเราได้ดีที่สุดเลยว่า คนที่เราเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย ปลอดภัยหรือเปล่า แต่ถ้าเราหวาดระแวงนะคะ เพราะเราเคยมีประสบการณ์ที่เลวร้ายมาก่อนเนี่ย อันนี้มันไม่แปลกนะ บางคนก็กลัวกลัวการมีแฟน กลัวการเริ่มต้นใหม่ แต่บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีรักใหม่ หรือมีโอกาสถ้าเป็นคนเก่าแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เหมือนเป็นคนใหม่เลย เหมือนเขาไปเติบโตในด้านจิตวิญญาณ ไปพัฒนานิสัยแย่ๆ หรืออะไรหลายๆอย่างมาแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะได้กลับคืนอย่างที่บอกว่าแบ่งเป็นสองกรณี กรณีของคนที่เป็นลักษณะคู่แท้เนี่ยยังไงมันก็ต้องได้ลงเอยกันอยู่ดี ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง Eclipse เอยอะไรเอยที่เข้ามาทดสอบความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าต้องเลิกกันเนี่ย The Tower Moment มันรออยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง มีโอกาสทะเลาะกันหรือว่างอนหรือเลิกลาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขนาดเรื่องไม่เป็นเรื่องอะยังทำให้เลิกกันได้เลย ไม่ต้องแปลกใจ ถ้าเกิดว่าคนเนี้ยใช่ยังไงก็ต้องได้คืนนะคะ จะช้าหรือเร็วแล้วแต่ บุญที่ทำกันมา ความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้น คนที่เรานึกถึง เขารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา you are the one for me ทุกอย่างมันเตือนสติให้เขานึกถึงเราหมดเลย เขาอยากจะรู้สึกแบบนั้นกับเราอีกครั้งนะแบบไหนนะคะที่เรารู้เองอยู่ในใจ It's time for me to heal now เหมือนกับตอนนี้มันเป็นจังหวะที่เขาก็ต้องไปพักฟื้นหรือฟื้นฟูนะคะ ความรู้สึกอารมณ์จิตใจของเขาเหมือนกัน อืมเหมือนต่างฝ่ายต่างเจ็บทั้งคู่นะคะ เสียใจกันทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ บางอย่างมันเหมือนมันถูกแช่แข็งเนาะ เหมือนหยุดเอาไว้พอสไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะกลับมาละลายน้ำแข็งได้นะคะ สิ่งที่เขามองเกี่ยวกับเราเขาเห็นเราเป็นคนที่ดูมีดูดี ดูมีรสนิยมหรือว่าดูแลตัวเองดีมากนะคะ ลักษณะแบบนี้ นะก็ถ้าเกิดตอนนี้ใครที่เจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าแล้วแฟนไปไปอีกคนไปอีกไปทางอีกคนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะอาจารย์รู้สึกว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วเนี่ยยังไงต้องกลับมา Union the World ตรงนี้นะคะ The Emperor กับ The Empress มาเหมือนมันเป็น energy ของคนที่พอกันสมกันคู่กันอย่างนั้นนะเออนะประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่อยากจะเข้าไปดูแบบสร้อยข้อมือนะคะสามารถเข้าไปดูได้นะใน Facebook Page ของอาจารย์นะคะชื่อ Virada AngelBless นะคะหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะทีนี้เนี่ยดวงรายปีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยจะเปิดรับนะคะถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะโดย เราจะมีการปรับปรุงเนื้อหาใหม่ในปีนี้โดยแบ่งเป็นสามส่วนนะคะมีเพิ่มมาในส่วนของไพ่ชุดหลักนะคะแล้วก็ไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle และโหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ ก็รวมทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะถ้าอัดจริงออกมานะคะอยู่กับอาจารย์นานนิดนึงหมอนผ้าห่มนะคะต้องเตรียมให้พร้อมนะก็จะพูดถึงภาพรวมนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวการพัฒนาตนเองนะคะก็ถ้าใครที่สนใจนะสามารถติดต่อมาได้นะคะแนะนำเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะสำหรับคนที่คิดจะทำธุรกิจหรือทำธุรกิจอยู่ก็ได้นะคะหรือคนที่มองหาโอกาสใหม่ๆนะแนะนำมากนะคะเพราะเราจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆไปอย่างน่าเสียดายถ้าเราทราบว่าดวงดาวมีจังหวะไหนที่เป็นใจส่งเสริมดวงชะตาให้เรา ลงมือทำ ในช่วงไหนนะคะหรือหลีกเลี่ยงอะไรในช่วงไหนนะคะก็จะทำให้เราทราบล่วงหน้านะแต่ทีนี้ถ้าใครที่ ยังไม่ได้มานะคะแนะนำให้รีบเลยนะคะเพราะว่าจะรับถึงแค่สิ้นเดือนเมษายนนี้แล้วเดือนหน้าพฤษภาคมก็จะปิดรับแล้วนะคะของปีนี้นะทีนี้เนี่ย ถ้าใครที่สนใจจะปรึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะเลขทะเบียนรถชื่อมงคลลายเซ็นมงคลหรือฤกษ์มงคลต่างๆนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้ทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนี้ นะก็ใครที่ยังรู้สึกว่าทุกข์ใจนะคะ นอนไม่หลับนะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธิ ลิงก์ก็ยังอยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ ฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน ฝึกจิตใช้สมาธินะคะ ในการดึงดูดหรือใช้พลังเนรมิต สิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการในระหว่างที่เรานอนหลับนะคะ พยายามคิดบวกนะ แนะนำให้คิดในสิ่งที่ดี คิดในสิ่งที่ชอบ และคิดอย่างไร หรือเขียนอย่างไร พูดอย่างไรเนี่ย เราก็จะได้อย่างนั้น มันอยู่ที่พลังงานที่เราปลดปล่อยออกมาด้วยนะคะ เราปลดปล่อยพลังงานเช่นไร เราก็จะได้พลังงานเช่นนั้นนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆนะ และสำคัญที่สุดเลย อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ใต้คลิปนี้เยอะๆในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ต้องใส่รายละเอียดเรื่องชื่อหรือเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรที่เป็นรายละเอียดส่วนตัวไม่ต้องนะคะ ให้เขียนแค่ว่าเราอยากได้อะไรแค่นั้นแหละนะ เพื่อ พยายามปล่อยพลังงานบวกพลังงานดีๆออกมา เขียนอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นระวังในสิ่งที่เขียนด้วยนะคะ ก็อยากให้พลังงานของพวกเราเนี่ยรวมกันเป็นกลุ่มก้อนนะคะ พยายามปล่อยแต่พลังงานดีๆออกมา พลังงานลบไม่ต้องปล่อยนะจ๊ะ ก็อย่างไรเนี่ยอวยพรนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยประสบแต่ความ สุขนะคะ การงานสำเร็จนะ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ และสุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัย สุขสมหวังสดชื่นในเรื่องของความรักคู่ครองนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง เราพบกันใหม่โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ